สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับพบกันมื้อนี้ก็เป็นช่วงบ่ายของวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับ อากาศช่วงนี้ก็ยังคงมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่นะครับและก็ที่สำคัญในช่วงนี้ถือว่าอบอ้าวเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามฝนที่ตกเมื่อวานนี้ก็เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่นะครับฝนตกหนักนะครับเมื่อวานนะครับในมื้อนี้นะครับมื้อนี้แนวโน้มฝนก็บ่หลายเท่าเมื่อวานนะครับแต่ยังมีอยู่นะครับยังมีฝนตกอยู่นะครับอาจจะเป็นฝน เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับส่วนฝนหนักอาจจะบ่ได้เข้ามาในเขตเมืองนะครับแต่ตามข้อมูลแล้วนะครับฝนหลายพื้นที่ในอีสานตกยังคงตกหนักได้ก็จริงนะครับแต่ว่าจะอยู่ทางตอนบนๆขึ้นไปนะครับบ่ว่าจะเป็นทางนครพนมสกลนครนะครับ อุดรธานีหนองคายบึงกาฬไปทางนั้นเป็นส่วนหลายนะครับรวมทั้ง จังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำภูนำนะครับส่วนขอนแก่นเองนะครับอาจจะเป็นอำเภอทางตอนบนๆนะครับแล้วก็ทางตอนล่างๆนะครับส่วนกลางๆมื้อนี้อาจจะฝนหน่อยนะครับสำหรับขอนแก่นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับช่วงนี้นะครับตัวการหลักที่เห็นให้เกิดฝนอยู่นะครับก็จะเห็นว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียนะครับจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนี่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่บริเวณภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับแล้วก็อยู่อ่าวเบงกอลนะครับนี่เป็นแนว ของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นแนวขนานกันอยู่นะครับแล้วก็ลักษณะแบบนี้ครับเหตุให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับ ฝนฟ้าคะนองก็เลยเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเฮานะครับจังหวัดที่คาดว่าจะเกิดฝนตกหนักมากนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับภาพดาวเทียมก็จะเห็นว่าแนวกลุ่มฝนนะครับยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ สามารถที่จะสลายตัวไปแล้วก็สามารถเกิดขึ้นใหม่ได้นะครับภาพเรดาร์นะครับเรดาร์ของขอนแก่นนะครับตรวจพบกลุ่มฝนนะครับของการที่สิหลายทางด้านตะวันออกนะครับไปทางสกลนครนครพนมนะครับแล้วก็กำลังเคลื่อนที่ออกไปนะครับส่วนหนึ่งนะครับอีกด้านตะวันตกนะครับกำลังเกิดแล้วก็มีกำลังแห้งขึ้นนะครับก็เช่นทางจังหวัด หนองบัวลำภูนะครับจังหวัดเลยแล้วก็ทางอำเภอ ตอนด้านตะวันตกของจังหวัดขอนแก่นนะครับเช่นภูผาม่านชุมแพนี่นะครับฝนก็ถือว่าหลายอยู่นะครับทางนี้นะครับ นี่ก็เป็น อีกเรดาร์นะครับของทางสกลนครนะครับฝนที่ตกอยู่นครพนมนะครับตกมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับทางสกลนครนำนะครับกำลังเคลื่อนที่ไปนะครับไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีตกต่อเนื่องกันไปนะครับคาดว่านะครับพยากรณ์อากาศในมื้อนี้นะครับคาดการณ์ไว้ว่าจะมีฝนประมาณ70%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากนะครับฝนหนักมากก็คาดว่าจะแถวจังหวัด นครพนม สกลนคร อุดรธานีนี่นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากได้นะครับรวมทั้งทางจังหวัดบึงกาฬหรือหนองคายนำนะครับต้องระมัดระวังอีกครั้งหนึ่งส่วนฝนตกหนักนะครับในหลายพื้นที่คาดว่าจะเกิดฝนตกหนักได้ในอีสานเฮานะครับฝนช่วงกลางวันมีนะครับกลางคืนก็มีเช่นเดียวกันนะครับมื้อนี้ยังคงมีฝนตกในช่วงกลางคืนเกิดขึ้นได้อีกอยู่นะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับไม่ว่าจะบ่มีแดดเต็มที่นะครับแต่ก็มีโผล่ลำไรมาอยู่นะครับแต่ความอบอ้าวนี่กันสูงขึ้นพอสมควรทีเดียวครับอุณหภูมิ 32-34 องศาเซลเซียสในช่วงกลางวันนะครับ ต่ำสุดนะครับ 24-25 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิในช่วงกลางวันกับบ่ได้แตกต่างกันหลายนะครับในหลายพื้นที่นะครับก็มีลักษณะของร้อนอบอ้าวอยู่นะครับอุณหภูมิ 32-34 มันจะบ่ได้ร้อนมากนะครับแต่ว่าอบอ้าวนี่ถือว่าเฮ็ดให้อยู่ยากนะครับโตเหนียวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24 25ก็ถือว่าเย็นๆสบายกลางคืนนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับพี่น้องบ้านเฮาก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ระมัดระวังนะครับฝนที่ตกหนักตกสะสมพื้นที่ใดอาจเกิดน้ำท่วมขังน้ำไหลเข้าบ้านเข้าเรือนพี่น้องได้นะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศในมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนครับสถานการณ์ฝนฟ้าในช่วงนี้ก็เป็นการ ฝนในฤดูฝนแล้วนะครับประกาศฤดูฝนก็ตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับผ่านมา3มื้อนะครับถือว่าเป็นการเข้าฤดูฝนอย่างเป็นทางการฝนในเดือนพฤษภาคมก็ยังคงมีตกหลายต่อเนื่องนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่สิมีการน้อยลงไปหรือว่าทิ้งช่วงนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมจะต้องคอยติดตามข่าวสารทางอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดกันอีกต่อไปครับ พยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน